คุณเคยมีอาการปวดที่บริเวณฐานกะโหลกตรงนี้ไหมครับหรือบางครั้งปวดที่บริเวณหลังต้นคอร้าวขึ้นมาที่บริเวณขมับปวดรัดตึงที่บริเวณขมับบางครั้งเข้าใจว่าอาการนี้มันเป็นอาการของไมเกรนแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ไมเกรนก็ได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตรวจประเมินว่าสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรกันแน่แล้วมาสอนวิธีการคลายกล้ามเนื้อของมันครับว่าเราจะคลายกล้ามเนื้อหรือคลายอาการปวดแบบนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองอย่างไรทำให้เราไม่ต้องทานยาไปตลอดชีวิตกันครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆมาชมร่วมกันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับอาการปวดที่บริเวณฐานกะโหลกแบบนี้หรือปวดหัวบริเวณนี้และหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นอาการจากไมเกรนนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับอาการพวกนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอบ่าหรือบริเวณที่ฐานกะโหลกตรงนี้เราเรียกว่า suboccipital muscle นะครับซึ่งกล้ามเนื้อพวกนี้มันจะเกร็งและตึงมากขึ้นครับทำให้มีอาการปวดร้าวมาที่บริเวณขมับครับซึ่งในงานวิจัยในอดีตนะครับตั้งแต่ปี 2009 เนี่ยเขาได้ค้นพบว่าอาการปวดพวกนี้เราเรียกว่าอาการปวดจาก cervicogenic headache นะครับซึ่งอาการทั้งหมดเนี่ยนะครับบางคนอาจจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นไมเกรนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันคืออาการของโรค cervicogenic headache นะครับหรือว่าอาการปวดจากหัวครับมันจะปวดที่บริเวณฐานกะโหลกนะครับซึ่งมันมีงานวิจัยในอดีตนะครับพบว่าไออาการปวดจากบริเวณฐานกะโหลกตรงนี้มันเกิดจากการตึงของบริเวณกล้ามเนื้อที่อยู่หลังต้นคอครับทำให้มีอาการปวดร้าวแล้วก็อาจจะปวดร้าวมาที่บริเวณขมับได้ครับซึ่งไอ้บริเวณข้อต่อที่บริเวณคอกับศีรษะเนี่ยมันจะเป็นข้อต่อที่เชื่อมกับคอมีกล้ามเนื้ออยู่แล้วก็มีเส้นประสาทอยู่เยอะนะครับมันทำหน้าที่ในการทำให้คอเรากับศีรษะเราเนี่ยอยู่ในท่าทรงท่าที่ตรงครับแต่ว่าเวลาที่เราใช้งานที่ผิดปกติเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้มันตึงขึ้นได้ครับซึ่งหลักๆแล้วนะครับอาการปวดคอบ่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับกล้ามเนื้ออื่นร่วมด้วยนะไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อบ่าตรงนี้นะครับที่เราเรียกว่า upper trapezius หรือว่ากล้ามเนื้อที่บริเวณหลังต้นคอไปจนถึงกล้ามเนื้อ suboccipital ที่ผมพูดถึงมันจะทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้มันตึงเกร็งมากขึ้นครับโดยลักษณะเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากการที่เราเนี่ยนั่งทำงานอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานครับแล้วก็ทำในท่าคอพับนะซึ่งเราอาจจะเห็นในข่าวนะก็จะมีคนที่เป็นออทิสติกแล้วก็ก้มเล่นแต่มือถือทั้งวันทั้งคืนนะครับทำให้กระดูกต้นคอเนี่ยมันเคลื่อนไปข้างหน้าเลยตัวนั้นแหละครับมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงตอนก่อนที่กระดูกมันจะเริ่มทรุดเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะถูกยืดเป็นเวลานานแล้วก็เกร็งตึงมากครับมันจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อนี่อาจจะมีอาการปวดร้าวได้หรือในกรณีคนที่นอนหมอนสูงครับพวกนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยถูกยืดได้แม้กระทั่งตอนที่เรานอนอยู่ตอนกลางคืนครับและอีกเหตุผลหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือความเครียดจากงานครับเวลาที่เราก้ม นั่งทำงานเป็นเวลานานหรือว่าเราอ่านข่าวที่มันมีความเครียดมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้เนี่ยทำให้เกร็งตึงแล้วก็ขาดเลือดไปเลี้ยงทำให้มีอาการปวดได้เช่นเดียวกันครับจากสาเหตุที่พูดถึงไปข้างต้นนะครับถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะฮะมันจะลงลึกไปจนถึงหมอนรองกระดูกต้นคอแล้วก็เส้นประสาทครับอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมกดทับเส้นประสาทหรือว่าตัวข้อต่อที่บริเวณต้นคอเนี่ยกดทับเส้นประสาทก็ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งตัวสำคัญนะครับเราควรจะต้องประเมินให้ได้ก่อนว่าอาการนี้มันมาจากตัวกล้ามเนื้อหรือมาจากหมอนรองกระดูกกันจริงไหมครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการแยกให้มันชัดเจนนะว่าไออาการนี้มันมาจากกล้ามเนื้อหรือมันมาจากเส้นประสาทกันมาดูกันง่ายๆครับผมจะสอนวิธีการประเมินแบบง่ายๆเนาะให้เรานั่งหลังตรงๆแบบนี้นะครับแล้วเราลองเงยคอขึ้นสุด นะครับแล้วก็ก้มคอลงสุด แบบนี้ก่อนนะนี่คือ section แรกก้มกับเงย อาการเป็นอย่างไรถ้าเรารู้สึกว่ามันรู้สึกตึงๆที่บริเวณต้นคอไม่มีอาการปวดร้าวหรือก้มแล้วก็แค่ตึงๆที่บริเวณหลังต้นคอไม่มีอาการปวดร้าวอะไรถือว่าไม่มีปัญหาของเส้นประสาทครับต่อมานะครับใน section ที่2เราจะเอียงคอไปด้านตรงข้ามครับทางด้านซ้ายก่อนนะครับถ้าเรารู้สึกแค่ตึงๆแบบนี้ยังเป็นแค่กล้าม หันหน้าไปสุดทางด้านนี้มีอาการตึงที่บริเวณต้นคอทางด้านหลังต้นคอแบบนี้หรืออาจจะตึงด้านตรงข้ามก็ยังเป็นกล้ามเนื้ออยู่นะครับเสร็จแล้วหันไปด้านตรงข้ามแบบนี้ถ้าเรามีอาการตึงที่บริเวณต้นคอเหมือนเดิมไม่ได้มีอาการปวดร้าวลงแขนเลยก็ยังถือว่ายังเป็นกล้ามเนื้ออยู่เหมือนเดิมครับต่อมาครับเราจะทำเป็น combine นะ combine ก็คือเราจะทำ2ทิศทางทิศทางแรกครับเราจะหันหน้ามาประมาณนึงนะประมาณนี้45 องศาเสร็จแล้วเราจะ combine ร่วมกับการเงยคอขึ้นสุดครับถ้าเราเงยคอขึ้นไปในลักษณะนี้เรามีอาการปวดร้าวอาจจะเป็นจากเส้นประสาทได้ครับแล้วเราลองทำสลับกับอีกข้างหนึ่งครับเปลี่ยนข้างเงยคอขึ้นมีแค่อาการตึงหรือมีอาการปวดร้าวก็จะแบ่งแยกได้ว่าตัวนั้นมันเป็นที่กล้ามเนื้อหรือเป็นที่เส้นประสาทครับคือถ้าเป็นเส้นประสาทจะต้องปวดร้าวลงแขนเลยแต่ว่าถ้าเผื่อมันเป็นแค่กล้ามเนื้อเนี่ยเวลาที่เราตึงแบบนี้เรากลับมาแบบนี้อาการมันก็หายไปนี่คืออาการตึงเกร็งจากกล้ามเนื้อทั่วๆไปครับอีกอันนึงที่เป็น Special Test ที่สำคัญที่เขามักจะให้ใช้ในการตรวจเวลาที่ไปพบแพทย์นะครับก็คือการไอจามครับเราก้มคอลงนิดนึงแล้วก็ไอ <coughs> ถ้าเราไอแบบนี้เรามีอาการปวดแป๊บไปลงแขนนะแสดงว่ามันอาจจะมีเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกที่บริเวณต้นคอเนี่ยเกิดการอักเสบได้ครับเพราะว่าการไอเนี่ยจะไปเพิ่มแรงดันในช่องคอนะครับทำให้คอเราหรือหมอนรองกระดูกคอเราเนี่ยมันมีแรงดันมากขึ้นไปกระตุ้นมันทำให้มีอาการปวดแป๊บได้เช่นเดียวกันครับดังนั้นจากที่ผมสอนวิธีการประเมินแล้วก็สาเหตุมาแล้วจะเห็นได้ว่าถ้ามันเป็นกล้ามเนื้อเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการมันได้ด้วยตัวเองอาจจะนวดอาจจะยืดกล้ามเนื้อซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนแน่ๆนะส่วนถ้ามันเป็นเส้นประสาทนะครับหรือมันมีอาการอื่นๆนะเช่นมีอาการปวดร้าวลงแขนมีอาการอ่อนแรงการปัสสาวะอุจจาระไม่ได้รวมไปถึงอีกอันนึงที่ผมต้องบอกเลยก็คือคนที่มีภาวะ hypertension หรือความดันโลหิตสูงเนี่ยอันนี้แนะนำว่าต้องไปพบแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดก่อนนะครับส่วนถ้าใคร ที่ทำแล้วมันแค่ตึงเกร็งธรรมดาให้มาทำตามท่าบริหารตามนี้ได้เลยครับ มาดูท่าออกกำลังกายแก้อาการปวดคอบ่าแบบนี้และปวดร้าวขึ้นมาขมับแบบนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับเรามาทำกันไปช้าๆทีละท่ากันนะครับแต่ก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะครับให้เรานะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็กดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆมาเรียนรู้เรื่องอาการปวดแบบนี้ด้วยกันโดยเฉพาะคนที่มีอาการปวดหัวบ่อยๆเนี่ยลองใช้เทคนิคนี้ดูและที่สำคัญนะครับควรจะต้องกดติดตามด้วยเพราะว่าเวลามีคลิปดีๆหรือคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เนี่ยทุกท่านจะได้เห็นก่อนใครเลยครับท่าที่1นะครับเราจะยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอบ่าแบบนี้นะครับโดยเราจะยืดข้างขวานะดูนะเอามือข้างขวานะนั่งทับก็ได้หรือจะจับที่บริเวณเก้าอี้ข้างล่างก็ได้นะครับของผมนะครับจะนั่งทับไว้แบบนี้นะแล้วก็ตัวตรงๆแบบนี้เอียงคอไปด้านตรงข้ามมันจะตึงที่บริเวณด้านข้างแบบนี้ใช้มือด้านตรงข้ามครับมาดึง ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่าตึงปวดเราให้มันปวดได้นิดหน่อยนะแต่ว่าเวลาที่เราผ่อนลงแหละอาการปวดต้องดีขึ้นนะครับ ยืดค้างไว้นับ1 ถึง 10ทำ3 ถึง 5รอบนะครับ แบบนี้ครับ เราจะทำทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ท่าที่2นะครับให้เราครับสมมุติว่าเราจะยืดข้างไหนนะให้เราหันหนีไปด้านตรงข้ามครับแล้วก้มคอลงแบบนี้ครับวิธีการเหมือนเดิมใช้มือกดทับตัวเองเหมือนเดิมนะแบบนี้นั่งทับมือตัวเองแล้วก็หันหน้าไปด้านตรงข้ามแล้วก็เอียงยืดนะครับค้างไว้นับ1 ถึง 20ครับ แล้วผ่อนทำ3 ถึง 5รอบครับ ท่าต่อมาครับเหมือนเดิมนั่งทับข้างที่เราจะยืดนะเสร็จแล้วหันไปหาข้างที่มีอาการปวดครับเอียงไปด้านตรงข้ามครับยืดค้างไว้20วินาทีนะครับ จะยืดมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่ความตึงเนาะถ้ายืดมาก ก็จะประมาณ10 ถึง 20 นาที 3 ถึง 5 เซตนะครับถ้ายืด10นาทีอาจจะสัก5ถ้ายืด20นาทีอาจจะสัก3เซตก็พอ ทีนี้เวลาที่เรายืดเสร็จแล้วอาการที่บริเวณคอบ่าต้องเบาลงนะครับมันอาจจะไม่หายปวดแต่มันต้องไม่ปวดมากขึ้นนี่คือโอเคนะครับ ต่อมาครับเราจะไปท่าต่อไปโดยการเก็บคางแบบนี้แล้วเงยคอขึ้นแบบนี้นะครับค้างนับ1 ถึง 5แล้วผ่อนแค่นั้นก็พอนะเอามือจับที่บริเวณบ่าทางด้านหลังแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกดลงเก็บคางเงยคอแบบนี้1 2 3 4 5ทำ5 ถึง 10รอบนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทำแล้วรู้สึกเบาขึ้นไหมถ้าทำแล้วเบาขึ้นเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะต่อมาครับเราจะทำการยืดกล้ามเนื้อฐานกะโหลกตรงนี้ครับหรือเนี่ยตรงเนี้ย sub occipital muscle นะวิธีการนั่งตัวตรงๆแบบนี้เก็บคางเข้าไปให้สุดแค่นี้นะฮะเก็บคางเข้าไปให้สุดแบบนี้เสร็จแล้วก้มคอลงนิดนึงโดยการใช้มือจับที่บริเวณศีรษะตรงนี้ ก้มนิดๆแบบนี้ แล้วก็ผ่อน ดูไหมมือเนี่ยดันได้นิดหน่อยนะครับเก็บเข้าไป แล้วผ่อนแบบนี้นะครับ ถ้าต่อมาครับเราต้องใช้อุปกรณ์แล้วทีนี้เราจะหาเข็มขัดหรือผ้าขนหนูก็ได้นะครับแล้วทำเป็นแบบนี้นะให้เรานะเหยียดแขนออกไปประมาณนี้เราก็ดึงผ้าเนาะยกขึ้นสูงๆนะครับแล้วก็ดึงผ้าลงครับบีบสะบักเข้าหากันแบบนี้นะครับให้มันสุด ค้างไว้นับ 1-5 แล้วก็ยกขึ้น ทำ 3-5 รอบนะครับค้างไว้นับ 1-5 แล้วก็ยืดขึ้นแบบนี้ ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณฐานต้นคอตรงนี้นะครับตรง sub occipital muscle นะจริงๆเราสามารถใช้มือนวดเลยก็ได้นะครับก็คือนวดที่บริเวณฐานกะโหลกแบบนี้เลยกดเข้าไปที่ฐานกะโหลกเข้าไปตรงๆนะแต่ว่าอย่ากดแรงเนาะเพราะตรงนี้มันมีหลอดเลือดนะครับเราแค่กดเบาๆคลึงเบาๆได้นะครับอย่ากดแบบเต็มแรงเนาะมันจะทำให้เจ็บได้นะครับแล้วกดแค่กดค้างรู้สึกตึงๆก็พอแล้วก็ขยับเข้า แบบนี้นะครับก็จะทำให้อาการตึงเกร็ง ดีขึ้นได้นะครับแล้วก็บริเวณฐานต้นคอตรงนี้นวดเบาๆได้นะครับต่อมาครับเราจะหาอุปกรณ์มาช่วยได้แต่ตัวนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะเป็นลูกเทนนิสก็ได้ เป็น massage ball แบบนี้ก็ได้ใส่ไปสัก2อันข้างใน ถุงเท้า ที่ซักแล้วนะครับถุงเท้าที่ซักแล้ว ทีนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะใช้ตัวเนี้ย วางลงไปที่บริเวณตรงนี้แล้วเราก็นอนกลิ้งได้ลองดูนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูวางลงไปที่แบบนี้เดี๋ยวมาดูกัน เราก็นอนลงไป นะครับ แล้วก็คลึงได้ เบาๆนะครับ แบบนี้ แค่นั้น ไม่ต้องกดแรงจนบี้แบนขนาดนั้นนะครับแค่นอนลงตึงๆแล้วก็จะรู้สึกตึงขมับ นิดนึงแล้วตึงร้าวขึ้นมาที่บริเวณขมับ แบบนี้นะครับใช้แค่น้ำหนักศีรษะของเราทิ้งลงไปนอนแล้วก็อาจจะเอียงซ้ายขวาเบาๆโรเบาๆแบบนี้มันก็จะคลายที่บริเวณฐานต้นคอได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วเราสามารถเลื่อนลงมาที่บริเวณกระดูกต้นคอสองข้างได้ครับเบาๆเหมือนกันนะครับแบบนี้ เวลากดค้างไว้นับ1ถึง5แล้วก็ขยับนะครับ เท่านี้อาการก็จะรู้สึกเบาและโล่งแต่อย่าลืมนะอย่ากดแรงนะเดี๋ยวมันจะอักเสบนะครับทีนี้เราสอนคลายกล้ามเนื้อไปหมดแล้วนะครับเราจะต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงด้วยในกรณีที่อาการปวดเราเริ่มดีขึ้นแล้วเราจะเพิ่มความแข็งแรงเขาก็คือเวลาที่เราไม่ปวดหัวไม่ปวดคอบ่าแล้วเราควรจะต้องมาออกกำลังกายท่าพวกนี้นะมาดูนะวิธีการนะครับให้เราทำงี้ครับเก็บคาง แบบนี้ แล้วก็ผ่อนเก็บ ผ่อนนะฮะถ้ายากขึ้นก็เหยียดขาลงตรงๆแล้วเก็บอย่างเงี้ยจะยากถ้างอเข่าเนี่ยมันจะง่าย เลือกเอานะฮะ อยากให้ยากขึ้นแล้วก็เหยียดขาออกแล้วก็เก็บคาง แบบนี้ ถ้าอยากให้ง่ายก็ชันเข่าขึ้นแล้วเก็บคาง เก็บค้างไว้นับ1 2 3แล้วก็ผ่อนครับ1 2 3ผ่อนแบบนี้นะครับเป็นการเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อรอบต้นคอเนาะ ทีนี้เราจะเพิ่มให้มันยากขึ้นนะก็คือให้เราเก็บคางเหมือนเดิม แล้วก็ยกให้ศีรษะมันลอยขึ้นนิดหน่อยลอยขึ้นนิดหน่อย แล้วค่อยๆวางลงแบบนี้10 ครั้งเป็น1เซตครับ เวลาที่ทำเนี่ยจำนวนครั้งเนี่ยเอาตามความสามารถของแต่ละคนเนาะบางคนทำไม่ถึง10 ครั้งไม่เป็นไรนะครับค่อยๆฝึกไปบางคนทำถึง10 ครั้งได้ก็ทำเซต2เซตอย่างเงี้ยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับออกกำลังกายไปแล้วพอทำกันได้ไหมอาการมันเบาลงบ้างไหมไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำท่าไหนแล้วมันทำยากหรือว่าอยากจะได้ท่าที่มันเยอะกว่านี้หรือท่าที่เกี่ยวกับอาการอะไรลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ทีนี้มาดูคำถามที่คนส่วนใหญ่จะถามกันเยอะเลยนะครับก็คืออาการไมเกรนกับอาการ cervicogenic headache หรืออาการปวดจากต้นคอเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับก่อนอื่นผมขออธิบายอาการของไมเกรนก่อนนะครับไมเกรนเนี่ยอาการส่วนใหญ่แล้วมันจะปวดหัวข้างเดียวแต่จริงๆก็ไม่ได้ทุกคนนะมันอาจจะปวดสองข้างก็ได้นะครับแล้วลักษณะอาการปวดต้องเป็นปวดแบบตุ๊บๆครับเหมือนมีเพาหรือว่ามีหลอดเลือดเต้นอยู่ที่บริเวณขมับแบบนี้ครับแล้วมักจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยรวมไปถึงบางครั้งอาจจะมีแสงออร่าเกิดขึ้นเวลาที่เราหลับตาจะมีแบบ ระยิบระยับเหมือนวงจักรอย่างเงี้ยครับนี่คือลักษณะของไมเกรนครับโดยบางครั้งอาการของไมเกรนนะครับอาจจะมีอาการไวต่อเสียงและไวต่อแสงครับเช่นเวลาเราออกไปที่ที่แสงจ้าๆเนี่ยอาจจะมีอาการปวดที่บริเวณขมับได้เลยหรือว่าเสียงดังๆเนี่ยอาจจะกระตุ้นทำให้เรามีอาการปวดศีรษะแบบนี้ได้เลยครับในทางกลับกันครับ cervicogenic headache หรืออาการปวดจากต้นคอเนี่ยมันจะมาจากตัวกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอเลยก็คือเวลาที่เรานวดหรือกดจุดที่บริเวณต้นคอเนี่ยมันจะมีอาการปวดร้าวแล้วเวลาที่เรานวดคลายกล้ามเนื้อเสร็จหรือยืดเสร็จเนี่ยอาการมันจะดีขึ้นครับโดยกล้ามเนื้อที่มันมักมีปัญหาก็จะเป็นกล้ามเนื้อคอบ่านะฮะตั้งแต่ตัว upper trapezius ตัวบนด้านหลังต้นคอตรงนี้นะครับหรือจะเป็นกล้ามเนื้อสะบักทางด้านในรวมไปถึงกล้ามเนื้อที่เจอได้บ่อยๆเลยก็คือตัว suboccipital muscle ที่อยู่ฐานกะโหลกเนี่ยนะครับมันจะทำให้มีอาการเกร็งตึงหนีบเส้นประสาทบางครั้งหนีบหลอดเลือดบ้างแล้วก็ทำให้มีอาการปวดร้าวไปที่ขมับได้ครับหรือในบางคนก็อาจจะมีภาวะของหมอนรองกระดูกต้นคอเสื่อมนะครับแล้วก็กดทับเส้นประสาทอาจจะมีอาการปวดร้าวพวกนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับดังนั้นถ้าสรุปง่ายๆระหว่างไมเกรนกับ cervicogenic headache เนี่ยลักษณะมันจะแตกต่างกันในส่วนของจุดกำเนิดครับตัวไมเกรนเนี่ยมันยังมีสาเหตุแบบไม่ทราบสาเหตุชัดเจนนะครับแต่ในตัวของ cervicogenic headache หรืออาการปวดที่บริเวณต้นคอเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากต้นคอได้อย่างชัดเจนเลยครับต่อมาอีกคำถามหนึ่งที่คนถามบ่อยเลยก็คืออาการนี้อันตรายไหมนะครับอาการนี้อันตรายไหมมันเป็นอาการของอาการเกร็งที่บริเวณคอบ่าเนาะมันเป็นปัญหามาจากกล้ามเนื้อครับดังนั้นมันก็คงไม่สามารถจะทำให้เกิดการติดเชื้อหรือเกิดการอักเสบจนทำให้เราเสียชีวิตได้ครับแต่มันจะทำให้เราเนี่ยนอนหลับไม่เพียงพอทำให้ภูมิเราตกครับแล้วก็อาจจะทำให้เราติดเชื้อในกระแสเลือดได้ครับและอีกคำถามหนึ่งที่พบได้บ่อยเลยนะครับก็คือคนที่เป็นอาการปวดคอแบบ cervicogenic headache เนี่ยถ้าเป็นบ่อยๆควรไปหาหมอไหมอันนี้ตอบเลยนะครับจริงๆแล้วควรจะต้องไปพบครับเพราะว่าถ้าเผื่อเรามีอาการปวดเรื้อรังบางครั้งอาการปวดที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่อาการกล้ามเนื้อละมันอาจจะมีอาการที่มันลึกมากกว่านั้นหรือเป็นอาการที่มีมากกว่านั้นเช่นเนื้องอกหรือมะเร็งอะไรที่มันจะทำให้เราเกิดอาการปวดแบบไม่ทราบสาเหตุดังนั้นการตรวจประเมินก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นครับและอันสุดท้ายนะครับการปวดแบบนี้สามารถทานยาบรรเทาอาการปวดได้ไหมบอกเลยว่าสามารถทานยาบรรเทาอาการปวดช่วยได้ครับถ้าอยู่ที่บ้านเราก็สามารถทานพาราได้เนาะแต่ถ้าเผื่ออาการมันเริ่มปวดมากเริ่มไม่ตอบสนองต่อยาพาราเนี่ยนะครับแนะนำว่าจะต้องไปตรวจกับคุณหมอหรือไปหาเภสัชกรเพื่อจะใช้ยาที่มันหนักขึ้นแรงขึ้นนะครับตัวนี้โดยเราจะต้องมีการตรวจประเมินก่อนเช่นเดียวกันถึงจะให้ยานะครับดังนั้นเราสามารถใช้ยาร่วมกับการรักษาอาการพวกนี้ได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาการปวดจาก cervicogenic headache นะครับสาเหตุมันเนี่ยมันเกิดจากบริเวณต้นคอกล้ามเนื้อที่ต้นคอครับจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลเกินไปนะเราสามารถจัดการกับอาการพวกนี้ได้อย่างสบายๆนะครับถ้าเราอยากให้อาการพวกนี้หายเราควรจะต้องออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อพอไปสักพักหนึ่งอาการมันเริ่มดีขึ้นเราก็ต้องไปออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงครับรวมไปถึงเลยต้องปรับพฤติกรรมการใช้งานครับเช่นใครที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่บ่อยๆหรือลักษณะจะคล้ายๆออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเราควรจะต้องไปปรับหน้างานของเราครับเรื่องของท่าทางในการก้มทำงานที่อยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานเกินไปหมอนที่นอนที่มันสูงเกินไปอาจจะนอนหมอน 2-3 ใบเนี่ยอันนี้ไม่โอเคเลยนะครับรวมไปถึงงานที่จะต้องจ้องคอมเป็นเวลานานหรือว่างานที่มีความเครียดมากเกินไปก็จะทำให้อาการพวกนี้เนี่ยมันยิ่งหนักมากขึ้นครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะครับโดยท่านสามารถปรึกษาพวกเราได้ในช่องทางของ LINE ใส่ LINE ID @บัณฑิตคลินิกครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านที่อยากจะชมคลิปของพวกเราต่อสามารถดูได้ทางนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ